คุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของเขาพร้อมแนบภาพคำสั่งศาลปกครองกลางในคดีคุณวีระยื่นฟ้องปปชและสองคณะกรรมการปปชในคดีพิพาทเกี่ยวกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่คุณวีระทำหนังสือถึงคณะกรรมการปปชขอให้ไต่สวนโดยกล่าวหาว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมในขณะนั้นจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จปิดบังข้อเท็จจริงที่ควรทราบทางปปชไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลการไต่สวนดังกล่าวตามคำสั่งของศาลปกครองนะครับพฤติการทั้งหมดของผู้ถูกฟ้องคดีแสดงเห็นว่ามิได้มีความตั้งใจที่จะปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคุณวีระบอกว่าจำเป็นต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งคือเลขาธิการปปชผู้ถูกฟ้องคดีที่สองกรรมการปปชที่ร่วมลงมติไม่ให้เอกสารทั้งสามรายการแก่คุณวีระ